บทที่สิบสอง เสียงกระซิบข้างหู หนาวปีนี้ผมค่อนข้างจะหงอยเหงา ด้วยว่าหญิงผู้เป็นที่รักซึ่งอยู่ด้วยกันนานถึงสิบปี ได้จากไปด้วยอุบัติเหตุทางน้ำ แม้พิธีศพจะผ่านพ้นไปกว่าหกเดือนแล้ว แต่ความผูกพันที่เคยมีต่อกัน ยังไม่ลดทอนลงสักน้อย ราวกับว่าผม ยังได้ยินเสียงรื่นเริงสดใส อ้อยอิ่งอยู่ในบรรยากาศรอบตัว ทุกครั้งที่ผมกลับจากทำงาน คล้ายจะได้กลิ่นอาหารหอมฉุยลอยจากในครัว เสียงเธอกระซิบ ที่รักคะ มาดูแกลดิโอลัสที่เราซื้อจากจตุจักรสิคะ มันแทงช่อแล้ว ไม่มีใครอาจแทนที่เธอได้ ตราบจนวันตาย อาการเศร้าซึม สร้างความเดือดร้อนแก่เพื่อนๆในกลุ่ม บางคนแนะนำให้ผมไปพบจิตแพทย์ บางคนบอกให้ไปลองพักผ่อนที่ไหนสักแห่ง ผมกล่าวขอบคุณ แต่ไม่ทำทั้งสองอย่าง เพราะรู้ตัวเองดีว่า กำลังทำอะไรอยู่ ผมไม่ได้เป็นบ้า และไม่ได้เครียด เพียงแค่คิดถึงภรรยาที่แสนดีและซื่อสัตย์ นึกย้อนกลับไปให้ละอายตัวเองที่เคยแอบไปกุ๊กกิ๊กหญิงอื่น ปล่อยให้เธอนั่งรอจนดึกดื่น ไม่ถามผมว่าไปไหนมา ที่รักคะ อาหารเย็นชืดหมดแล้ว เป็นห่วงคุณจัง ผมได้แต่อ้อมแอม จนกระทั่งเพื่อนๆทยอยพาครอบครัวไปพักผ่อน รับอากาศหนาวกันทีละคนสองคนหมดแล้วนั่นแหละ ผมจึงเพิ่งจะรู้สึกตัวว่า วันเวลาที่ผ่านมา ผมได้จมอยู่ในบ้านจนซีดเป็นจิ้งจกแล้ว ผมตัดสินใจโทรหาเพื่อนที่ทำงานด้านการท่องเที่ยว เพื่อขอคำแนะนำสถานที่เที่ยวสงบสงบสักแห่ง ทะเลดีไหม ข้ามีบัตรลดพิเศษรีสอร์ทชื่อดัง ผมตึกตรอง อย่าเลย เบื่อแล้ว เออ ก็ดี ไปนั่งดูคลื่นนานๆ เดี๋ยวบ้ากระโดดทะเลตายเสียอีก ถ้าเป็นแต่ก่อน ผมคงต่อล้อต่อเถียงไม่เลิก ผมไม่ได้เป็นมากถึงขนาดนั้นหรอก ช่างมันเถอะ มีแต่สบายทิพย์คนเดียวที่เข้าใจผม ไม่ว่าตอนอยู่หรือตาย เฮ้ยพูดแค่นี้เงียบไปเลยหรืออย่าคิดมากน่าเป็นอะไรหรือเปล่าวะ เปล่า ผมตอบเบาๆ เอางี้ มีที่เหมาะกับการเที่ยวหน้าหนาวมากเลย ข้าคิดออกแล้ว นั่นเป็นรีสอร์ทสร้างแบบโบราณอยู่ในหุบเขาระหว่างเชียงใหม่เชียงราย ยามเช้าเหมือนจมในทะเลหมอก ที่น่าทึ่ง คือรีสอร์ทนี้ตั้งทับธารน้ำพุร้อนพอดี จึงมีทั้งบ่อน้ำร้อนธรรมชาติน้ำแร่ โคลนร้อนให้นอนแช่เป็นการเสริมสุขภาพคลายเครียดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยว่ะ ที่สำคัญไม่มีเหวให้เอ็งโดดด้วย มันยังตอดเล็กตอดน้อยไม่เลิก เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเอากระเป๋าเดินทางออกมาวางริมรั้ว ดูแลปิดประตูหน้าต่างเรียบร้อย มองรูปสบายทิพย์ที่แขวนเหนือหิ้งอีกครั้ง เหมือนเป็นการบอกลา รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ที่หนีเธอออกไปเที่ยวคนเดียว ไปเถอะค่ะ ทิพย์จะเฝ้าบ้านให้ เสียงกระซิบข้างหู ผมเคยเล่าเรื่องเสียงเธอกระซิบข้างหูให้เพื่อนฟัง แต่โดนแนะนำให้ไปหาจิตแพทย์ ที่จริงแล้ว มันอาจเป็นเพราะเธอใช้คำพูดเช่นนี้หลายครั้งตั้งแต่เราแต่งงานกัน เมื่อคิดย้อนไปในอดีตก็ให้รู้สึกละอายใจ ทำไมผมจึงทำกับเมียที่แสนดีได้ลงคอ กลับดึกบ้างหนีไปเที่ยวบ้าง เพื่อนบ้านชะเง้อมอง จะไปแล้วหรือครับ สองสามีภรรยากำลังช่วยกันรดน้ำต้นไม้ ผมเดินไปหา ยื่นกุญแจบ้านให้ ต้องรบกวนฝากบ้านหน่อยนะครับ เห็นอะไรไม่ชอบมาพากลก็เข้าไปดูได้เลย โธ่อย่าเกรงใจเลยค่ะ เราสองคนอยากเห็นคุณไปเที่ยวไหนต่อไหนบ้าง อยู่แต่ในบ้านสุขภาพเสียหมด แท็กซี่จอดหน้าบ้านตรงเวลา ระบบบริการโทรศัพท์แบบนี้ ช่วยอำนวยความสะดวกดีทีเดียว แม้ต้องเพิ่มค่าบริการอีกเล็กน้อย ผมให้เวลากับแท็กซี่เพียงพอที่จะขับไปถึงสนามบินโดยไม่ต้องเร่งรีบ เที่ยวให้สนุกนะคะอย่าแอบไปมีคนใหม่ล่ะ <laughs> เสียงเธอหัวเราะสดใสในสายลมยามเช้า ที่สนามบินเชียงใหม่ อากาศตอนเที่ยงเย็นสบายเหมือนอยู่ในห้องแอร์ คุณวิทยาใช่ไหมคะ หญิงสวยชุดสีม่วงทักยิ้มแย้ม ผมสะดุ้งเฮือก กำลังคิดถึงสบายทิพย์ ยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่ค่ะ ในนามของคำฟ้าสปาคลับ รถบริการอยู่ทางโน้นค่ะ เด็กหนุ่มแต่งชุดม่อฮ่อมใหม่เอี่ยมเข้ามาช่วยยกกระเป๋า หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมง นักท่องเที่ยวหกคน รวมทั้งผมกับเด็กเล็กอีกสามคน ก็เดินทางเข้าสู่หุบเขาแห่งม่านหมอก สวยงามด้วยดอกไม้หลากสี ทั้งใกล้และไกล ดูเลือนรางดั่งภาพวาด ตัวอาคารขนาดหกสิบห้องพัก สร้างจากไม้สัก กระเบื้องมุงหลังคาทำด้วยไม้แผ่นเล็กๆ วางซ้อนกัน กลมกลืนกับธรรมชาติ อากาศในหุบเขาอุ่นขึ้น จากอิทธิพลของธารน้ำร้อนนี่เอง เป็นแหล่งกำเนิดสายหมอกทั้งวันและคืน แสงอาทิตย์ยามบ่าย ถูกกรองไว้ด้วยเมฆขาวและม่านหมอก ผมนั่งชมธรรมชาติ ด้วยความอิ่มเอิบ เป็นครั้งแรกที่เสียงกระซิบข้างหู ไม่ตามมาหลอกหลอน ผมไม่แน่ใจตัวเองว่า รู้สึกเสียดาย หรือพอใจที่ไม่ได้ยินเสียงของเธอ น่าละอายที่จะต้องยอมรับกับตัวเองว่า ผมปลอดโปร่งที่ได้อยู่ตามลำพังอย่างแท้จริง โดยไม่มีสบายทิพย์ หลังจากนำสิ่งของเข้าเก็บเรียบร้อยแล้ว ผมก็เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำ ทับด้วยเสื้อคลุมหลวมสีครีมตามที่โรงแรมจัดไว้ให้ ดูในกระจกคล้ายพวกซามูไรญี่ปุ่น เสร็จแล้วเดินตามทางเดินในสวนไผ่ที่ปูลาดด้วยหินทรายสี่เหลี่ยมแผ่นใหญ่ ลัดเลาะไปตามลูกศร การได้แช่น้ำแร่อุ่นๆกลางสายหมอกและอากาศหน้าหนาว คงน่าสุขใจไม่ใช่น้อย นกหกสีเขียวปากแดงสองตัว กำลังเกี่ยวพาราสีกัน บนต้นไทรใหญ่ขนาดสามคนโอบ มีเฟิร์นข้าหลวงหลังลายกอใหญ่เกาะที่คาคบ เสียงเด็กหัวเราะคิกคัก และเสียงผู้ใหญ่พูดคุยดังมาแต่ไกล เมื่อเข้าไปใกล้ ก็เห็นผู้คนจำนวนมาก ทั้งแขกของโรงแรมในชุดเดียวกับที่ผมแต่ง และนักท่องเที่ยวทั่วไปเดินกันขวักไขว่รอบๆสระน้ำแร่ บ้างก็กำลังลอยตัวอย่างมีความสุข ในน้ำใสแจ๋วที่มีไอโชยขึ้นมาบางๆ เนื่องจากความแตกต่างของอุณหภูมิน้ำกับอากาศ เด็กเล็กๆ วิ่งไล่จับกันวุ่นวายพลุกพล่าน ไม่ผิดอะไรกับสระตามสโมสรหมู่บ้านในกรุงเทพ ถัดจากสระที่สร้างแบบสมัยใหม่ เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ มองแต่ไกลเห็นหญิงชายในชุดสดใสหลายหมู่กลุ่ม กำลังแย่งกันชักรูป ที่ป้ายบ้าง ริมบ่อบ้าง ดูเหมือนมีงานมหกรรม ผมหมดอารมณ์ เดินกลับห้อง เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดลำลอง หยิบหนังสือธรรมะของท่านพุทธทาสขึ้นมาอ่าน แล้วก็เผลอหลับไปด้วยความสุขสงบอย่างไม่เคยมี แสงอาทิตย์ลับหุบเขาไปแล้ว ท้องฟ้าเป็นสีเทา ขณะผมลืมตาตื่นด้วยความสดชื่น ไม่รู้สึกหิวเพราะเลิกทานอาหารเย็นมานานแล้ว มีเสียงหัวเราะเฮฮาลอดเข้ามาจากด้านนอก ผมชะโงกมองทางหน้าต่างกระจก เห็นเด็กกลุ่มใหญ่ในชุดอาบน้ำกำลังเดินกลับจากสระ ค่อยยังชั่ว สระว่างแล้ว คงหิวกันสิท่า ผมรีบเปลี่ยนผ้าเป็นชุดว่ายน้ำ สวมเสื้อคลุมทับอีกครั้ง อยากแช่น้ำแร่อุ่นๆเป็นกำลัง เมื่อออกจากห้อง ท้องฟ้าก็มืดพอดี ทางเดินในสวนไผ่ มีไฟส่องทางสลัว หญิงชายในชุดว่ายน้ำคู่หนึ่ง เดินสวนออกมา คงกลับมาทานข้าวเย็น สระน้ำมีไฟส่องอำนวยความสะดวกพอสมควร ผ้าเช็ดตัวบริการแขกพับเป็นระเบียบที่ศาลาทรงไทย ยังมีคนเล่นน้ำเหลืออีกครอบครัวหนึ่ง เจ้าหน้าที่ประจำสระนั่งหาววอด ผมจำได้ว่านอกจากสระน้ำแร่แห่งนี้แล้ว ยังมีบ่อโคลนร้อนที่เกิดจากสายน้ำแร่อยู่ถัดไปไม่ไกลนัก ดูจะน่าสนใจกว่าสระน้ำทรงสี่เหลี่ยมแห่งนี้ เขาว่ากันว่า โคลนที่เกิดจากสายแร่ สามารถบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ดี ผมตัดสินใจ เดินเลี้ยวไปตามป้ายชี้ทาง บ่อโคลนอยู่ถัดจากบ่อน้ำแร่ธรรมชาติเกือบร้อยเมตร มีป้ายไม้ใหญ่เขียนว่า บ่ออโนดาต ด้านหลังเป็นศาลาทรงไทย มีรั้วไม้สูงแค่เอวกั้นบริเวณเป็นสัดส่วน เมื่อเดินเข้าไป ผมจึงเห็นป้ายเล็กๆเขียนว่าปิด มิน่า ศาลานี้จึงมืด ไม่มีพนักงานเฝ้า ผมหงุดหงิดเล็กน้อยเพราะเดินมาไกล และผมก็อ่านคำแนะนำของรีสอร์ทมาแล้ว ว่าสระและบ่อโคลน เปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่ม อาจเป็นเพราะคนมาใช้บริการน้อย ก็เลยถือโอกาสปิดก่อนเวลา เสียงหัวเราะคิกคักดังมาจากด้านใน เด็กสามคนวิ่งออกมาจากห้องเปลี่ยนผ้า เปลือยกายล่อนจ้อนเหมือนกันหมด ผิวขาวจั๊วเป็นหมูลวกน้ำร้อน อายุคงราวสิบหรือสิบเอ็ดขวบ ท่าทางซุกซนใช้ได้ อืม ถ้าเด็กยังเล่นอยู่ ผมก็น่าจะใช้บริการไปพลางๆ รอให้เจ้าหน้าที่มาไล่ค่อยกลับแล้วกัน เพราะไหนๆก็เดินมาตั้งไกล แต่เขาใช้บ่อโคลนอย่างไรผมยังงงๆอยู่ แอบดูเด็กๆ เห็นหนูน้อยทั้งสาม ควักโคลนร้อนๆขึ้นมาจากบ่อ เอาลูบไล้ที่แขนบางๆคนหนึ่งเอาโคลนปะหลังอีกคนหนึ่ง แล้วก็เลยกลายเป็นมหกรรมปาโคลนใส่กัน หัวเราะกันเจียวจ้าว ผมยืนดูด้วยความขบขัน ความรู้สึกสนุกสนานแบบเด็กๆกลับคืนมา ผมเดินอ้อมป้ายปิด เข้าไปข้างใน ถอดเสื้อคลุมแขวนที่ราว ไปนั่งริมบ่อไม่ห่างจากเด็กๆมากนัก ควักโคลนใส่มือเลียนแบบเด็ก เนื้อโคลนสีดำเนียนสนิท แต่ร้อนจนสะดุ้ง ผมค่อยๆทาที่ขาก่อน แล้วลูบตามตัวช้าๆ ครู่หนึ่ง ผิวหนังเริ่มชินกับความร้อนที่แผ่ซึมออกมาจากโคลน กลายเป็นความรู้สึกสบายอย่างประหลาด ผมเอาโคลนพอกที่ข้อเท้าจนหนา เริ่มสนุกกับเนื้อโคลนลื่นที่ไหลไปไหลมาในมือ พักใหญ่ ผมก็ดูคล้ายสัตว์ประหลาดจากทะเลโคลน เจ้าหนูทั้งสามเป็นตัวอย่างให้ผมทำตาม เขาพากันนั่งพอกโคลนทั้งหน้าและหลัง บนหัว ต้นคอ ที่หน้า จนเหลือแต่ลูกตาขาวๆ และพวกเขาก็หย่อนตัวลงไปในบ่อโคลน ในลักษณะเหมือนนอนลอยอยู่บนโคลน มองเผินๆ แทบกลมกลืนหายไปกับเนื้อโคลนในบ่อ ผมพยายามเอื้อมมือไปทาโคลนด้านหลังของตัวเอง เมื่อเอื้อมไม่ถึง เลยใช้วิธีขว้างสะบัด พอให้ติดหลังแล้วลองโปะบนหัวดู โอ้ ช่างสบายดีจริง เหมือนเอากระเป๋าน้ำอุ่นๆ มาวางบนหัว เป็นการคลายเครียดที่ดี แวบหนึ่งของจิตใจ ผมคิดถึงสบายทิพย์ ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ ผมจะพาเธอมาที่นี่ เด็กๆนอนกันเงียบ คงมีความสุขกับเตียงนอนที่เป็นโคลนนุ่มและอบอุ่น ผมควักโคลนขึ้นมาทาหน้า ตอนนี้ผมคงดูเหมือนคนบ้าเต็มที่ อันที่จริง วิธีอาบโคลนที่ถูกต้อง เป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ผมเรียนรู้จากเด็กวัยสิบขวบสามคน หากเด็กหลอกให้ผมทำอะไรเปิ่นๆ เฉยๆแล้ว แอบถ่ายวิดีโอไปฉายออกทีวี ผมคงเป็นไอ้งั่งแน่ๆ แต่มันก็สบายดีจริงๆ ผมค่อยๆทิ้งตัวลงไปในบ่อโคลน นอนหงายเหยียดยาว ร่างค่อยๆจมลงทีละนิด ละนิด ความอบอุ่นถ่ายทอดเข้ามา ผมปล่อยร่างกายให้ผ่อนคลายเต็มที่ จิตใจล่องลอยไปไกลถึงคืนวันที่แสนหวานกับสบายทิพย์ แล้วผมก็เผลอหลับไปอีกครั้ง รัก รัก มีเสียงกระซิบแผ่วๆ ดังจากที่แสนไกล รัก ตื่นเถอะค่ะ เสียงสบายทิพย์ ผมรู้สึกอึดอัด รัก ตื่นแล้ว เหมือนเธอพยายามตะโกนแต่ผมกลับแทบไม่ได้ยิน ความรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ออก ปลุกผมให้ลืมตาตื่นขึ้น แต่พลันความร้อนจากโคลนทะลักเข้าจนแสบร้อนสองตา กล้ามเนื้อกระบังลมเกร็งจนเจ็บ จากความพยายามหายใจเข้า แต่สองจมูกถูกโคลนข้นอุดไว้ ที่แท้ผมจมอยู่ใต้โคลนจนมิด ผมพยายามทะลึ่งตัวขึ้น แต่สองมือแทบขยับไม่ได้ภายใต้โคลนข้น สองเท้าจมลึกกว่าระดับตัว ผมดิ้นเหมือนดักแด้ ที่อยู่ในปลอก อาปากร้อง โคลนร้อนพลันทะลักเข้าปาก คงเหมือนหนูที่ติดในกาวดัก ผมอ่อนแรง ได้ยินเสียงริงริงในหู กับหวีดร้องของสบายทิพย์ดังจากห้วงสำนึก ก่อนที่จะสิ้นสติไปเพราะขาดอากาศ ผมได้ยินเสียงคนตะโกนฟังสับสนจับทิศจับทางไม่ได้ เมื่อฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบตัวเองนอนในห้องขาวสะอาด ใบหน้ามีหน้ากากออกซิเจนครอบไว้ เครื่องมือทางการแพทย์หลายชนิดวางอยู่ที่โต๊ะข้างเตียง ที่แขนซ้าย มีสายน้ำเกลือแทงเข้าเส้น ผมพยายามปลดหน้ากากออกซิเจนออก รู้สึกตึงที่หน้าและผิวหนังทั่วร่าง อย่าค่ะ พยาบาลร่างท้วมสายร่างมาที่เตียง หลังจากนั้นพักหนึ่ง แพทย์ก็มาตรวจดูอาการ สั่งให้ผมกำมือ คลายมือ กระดิกเท้า ไม่เป็นไรนี่สมองเป็นปกติดี สักสี่ห้าวันคงกลับบ้านได้ ถัดมาชายสองคนแต่งสูทเรียบร้อยก็เข้ามาเยี่ยมผม คนหนึ่งแนะนำตัวเองว่า เป็นผู้จัดการรีสอร์ทที่ผมไปพัก คงไม่รบกวนคุณรักมากหรอกครับ แต่ขอให้สบายใจว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในเชียงใหม่ ทางเราจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดจนกว่าคุณจะออกจากโรงพยาบาล เกิดอะไรขึ้นครับ ผมถาม เสียงแหบเหมือนไม่ใช่เสียงตัวเอง ชายทั้งสองมองหน้ากัน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่คืนนั้นมีเจ้าหน้าที่ประจำสระของเราเห็นคุณแต่งชุดคลุมเดินไปทางบ่อโคลน เขาคิดว่าคุณคงเดินไปดูเฉยๆเพราะบ่อโคลนงดให้บริการ จนสระปิดก็ยังไม่เห็นคุณเดินกลับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจึงช่วยกันหาคุณ สงสัยกันว่าคุณอาจเกิดอุบัติเหตุตกลงไปในบ่อโคลนเราใช้ไฟฉายส่องดูในบ่อก็ไม่เห็นจนเกือบจะกลับแล้ว จึงได้เห็นโคลนไหวๆเหมือนมีคนจมอยู่ข้างล่าง เลยช่วยกันควานคุณขึ้นมาได้ โชคดีจริงๆถ้าคุณไม่ดิ้นเราคงหาไม่เจอ ผมขนลุก เสียงสบายทิพย์ปลุกผมให้รอดตายแท้ๆ แต่ ยังมีเด็กอีกสามคน โอ้ยพระเจ้า ผมทะลึ่งพรวดขึ้นนั่งแสบผิวยามขยับตัว คุณเห็นเด็กสามคนด้วยหรือเปล่า พวกเขาลงแช่บ่อโคลนพร้อมผมเขาเป็นอะไรไหม ชายทั้งสองสะดุ้งเฮือกเหมือนถามแทงใจดำ เด็กสามคน เขาอุทานพร้อมกัน ทำหน้าเหมือนถูกผีหลอก คุณเห็นเด็กสามคนเหรอ ใช่พวกเขาสอนให้ผมลงไปนอนในบ่อโคลน เด็กปลอดภัยหรือเปล่า ชายทั้งสองนิ่งเงียบ ผมเสียวูบ เด็กอาจจมโคลนตายหมด พวกเขามีท่าทางตกใจเห็นชัด คนที่เป็นผู้จัดการ สูดหายใจยาวก่อนที่จะพูด ครับบ่อโคลนแห่งนี้ค่อนข้างอันตราย ปกติเราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้คำแนะนำตลอด วิธีที่ถูกในการใช้บ่อโคลนคือ ใช้ตะหลิวไม้ตักโคลนร้อนๆขึ้นมา ค่อยๆพอกตัวช้าๆแล้วนั่งหรือนอนพักบนเก้าอี้ไม้ที่อยู่ข้างบ่อ แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องปิดบ่อ เพราะมีเด็กซุกซนสามคนหนีผู้ปกครองไปตอนกลางคืน ลงไปเล่นในบ่อ แล้วขึ้นมาไม่ได้ จมโคลนตายหมด ทางรีสอร์ทได้จัดการเรื่องทั้งหมดแล้วขอร้องผู้เกี่ยวข้องให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ ผมหลับตา สงสารเด็กน้อยไร้เดียงสา พลันผมก็คิดอะไรได้ขนลุกซู่ คุณว่าเด็กตายแล้ว คุณจึงปิดบริการบ่อโคลนหรือ ผมตัวสั่น ผู้จัดการตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ครับ เด็กทั้งสามตายก่อนที่คุณจะมาพักสี่วัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเห็นอะไรที่บ่อ